หลังจากที่พ่อของไม้ล้มป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ
พ่อจากเราไปแล้วมาวิน เดี๋ยวพี่ดูแลน้องเอง
ไม้ก็ดูแลน้องเป็นอย่างดี และไม้ก็ตั้งใจเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้อง
ประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เพื่อเราจะได้ทำไมคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ไม่ป่วยง่าย
ครูสอนเรื่องอาหารกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ให้หลากหลาย ไม้ก็จะทำอาหารที่หลากหลาย ให้น้องได้ทานร่วมกันเสมอ เพื่อการมีสุขภาพที่ดี ครูสอนเรื่องต้นไม้รักโลก โดยการนำวัสดุเหลือใช้มาปลูกต้นไม้เพื่อลดมลภาวะต่างๆ
ปัจจุบันภาวะค่า พี เอ็ม ฝุ่น สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะมากนะคะ รวมถึงมลภาวะต่างๆนะคะ ที่เป็นพิษนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามลภาวะเป็นพิษทำให้เกิดอะไรได้บ้าง
เกิดโรคทางเดินหายใจครับ
เกิดโรคทางเดินหายใจและอะไรอีกคะ
อาจอันตรายถึงชีวิต
ใช่เลยนะคะ อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ เราก็ป้องกันด้วยวิธีง่ายๆเลยอะไรคะสวมใส่แมสนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาที่เราออกไปข้างนอกหรือในที่แออัดนะคะ กับเรามาร่วมกันอะไรคะ รณรงค์ลดโลกร้อนด้วยสองมือของพวกเราทำอะไรได้บ้าง นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างต้นไม้รักโลก เรานำวัสดุรีไซเคิลนะคะ มานะคะ จากที่ไม่งั้นเราก็ต้องไปเผาทิ้งใช่ไหมคะ ทำให้เกิดมลภาวะนี่เลยค่ะ ต้นไม้รักโลก เราทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะคะ ที่เหลือใช้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำนี่นะคะ ขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้วนะคะ หรือรองเท้าที่ใส่ไม่ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเราสามารถนำวัสดุรีไซเคิลนั้นมาประยุกต์นะคะ ทำให้ลดโลกร้อนได้นะคะ ด้วยสองมือของพวกเราง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เรามาดูกันว่าทำอะไรวันนี้คุณครูให้เตรียมอุปกรณ์มาใช่ไหมคะ อ้าวเดี๋ยววันนี้เรามาปลูกต้นไม้ในวัสดุรีไซเคิลนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้อันดับแรกนะคะ ก็คือวัสดุรีไซเคิลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหรือรองเท้านะคะ ก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีมีดใช่ไหมคะ ช้อนปลูกนะคะ นี่แล้วก็ที่เจาะอันนี้เอาไว้ใช้ระบายน้ำนะคะ เพราะว่าขวดเราจะเจาะเพื่อระบายน้ำนะคะ แล้วก็ถุงมือนะคะ อุปกรณ์ปลูกนะคะ ดิน ดินนะครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมลงมือปลูกกันนะคะ ขั้นแรกทำไมคะ เราก็นำวัสดุของเรามาปรับแต่ง อันดับแรกก็เจาะรูนะคะ เพื่อให้ทำไมคะ ระบายน้ำนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นขวดน้ำแบบนี้เราก็ตัดปากนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ใช้ได้เลยเพราะอะไรคะ มีรูอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่ดินใส่ต้นไม้แค่นี้ก็เสร็จ เราจะเจาะรูระบายน้ำที่ก้นนี้ใช่ไหมคะ ต้นไม้รักโลก เย้
ไม้ก็นำความรู้ที่ได้รับทั้งไปปฏิบัติและสอนรุ่นน้อง เพื่อร่วมกันรณรงค์ลดขยะ
เจาะรูระบายน้ำก่อนครับด้วยเครื่อง
เพื่อร่วมกันรณรงค์ลดขยะ ลดการเผาไหม้ และยังมีต้นไม้ไว้ฟอกอากาศที่ดีด้วย พร้อมทั้งมีการปลูกผักไว้กินเอง เพื่อการมีสุขภาพที่ดี ปัจจุบันสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดีกันนะคะ รักเรา รักโลก